พาหุงสาหาสมาปิเนมิตาสาวทาตังคิริเมฆรังอุติตโกราตเสนมารังทานายติธรรมาวิทินาชิตวามุนินโทพระเจ้ามุนีได้ชนะประยามันผู้เนรมิแทนมากตั้งพัน ถืออาวุธครบมือขีก็จะสร้างทิงเมธราพร้อมด้วยเสนามานโหร้องก้องกึกด้วยธรรมมิทีมีทานบารมีเป็นต้นทานเตจะสาภปวตุเตใยมังคลาณี ขอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ทานด้วยเบชแห่งพระพุทธัยมงคลน,นัน้นมาราติเรกมาปิโยจิต,ตาสาพราติงโครมมามนาลาวะกามาคมาธาตยาขังกันเตสุทานกวิทินาจิตาวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชน,นะอารักย์ผู้มีจิตกระด้างปราศจากความอดทนมีเิสเพรกจิ้งกว่าพยามานเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่งด้วยวิธีทรรมานเป็นอันดีคือพระคันตี ดานเตจะสาปวตุเตชายามังครานิขอชายมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแต่งพระพุทธชายมงคลนั้น นาราคีริงขจา,าวารังอติมาตภูตังตาวาิจักขมสนเนวสุตาลุนันตังเมตตังปุเสกวิตินาจิตาวามุนินทฏราจอมุนีได้ชนะช้างตัวประเสริฐชื่อนาราคีรี เป็นช่างเมามันยิ่งนักแทนที่จะทารณุณประโดดเทิงตาแลจากกราววธและสายฟ้าด้วยวิธีรถดลงด้วยน้ำคือพระเมตตาทานเตจะซาาวตุเตชยมังกรานิ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นโอคิตขากขะมมติหาสตุตารุนันตังทาวันติโยชนะปะังสุริมาราวันตังอิทิิปิสังกัตมโนจิตวามุนินโทรพระจอมุนีมีพระอริทัย ไปในที่จักระามอิทธิปาติหารได้ชนะโจรชื่อองคุลิมานผู้มีพวงดอกไม้คืเนิวมนุษย์แสง้ายกาดมีพิมือถือดาบเมื่อวิ่งไล่พระองค์ไปสิ้นทางสามโยศตันเตจะทาภวตุเตจัยมังกรานิ กอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยดเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลน,นั้นกาตาวานากาตามุทารางอิวาคาปิณิยาจินจายาทุตะวจันทังชายกายามาเจสันเตนโสมวิทินาจิตวามุนินโท พระจอมุนีได้ชนะความเล่าได้กองนางจินจมานวิกาธรรมาการประดุจพ่ามีทันพระธรรมไม่มีสันทานอันกลมให้เป็นประดุจมีทองด้วยวิธีสมาธิอันงามคือความรังงบประหารไทย ตันเตจะสะาภวตุเตจยม,ยมังคลานิขอใยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยดเดชแห่งพระพุทธใยมงคลน,นั้นสาสจังวิหายามัติสาสัจกกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตามนางังอติอันทะพูตังปัญญาปฏิปัจจิโตชิตตาวาุิินโทน รา้จอมุนีรุ่งเรืองแล้วด้วยประทีปคือพระปัญญาได้ชนะสัจาะกนกิครนผู้มีอาจาะใยในที่จะราเสียซึ่งความสัตว์มีใจในที่จะยกถอยคำของตนให้สูงดุจยกทงเป็นผู้มืดมนยิ่งนักด้วยเทศนายานวิธี สือรู้อาชาสายแล้วตัดเทศนาทานเตจะสาปวัตุเตจยมังรารนีขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธชยัยามงคลนั้น นันโทปะนันทะพุจจคังว ah ิปุจังมะหิตถ ok a งปุเตนะเถระุจจเกนธัมมาปะยันโตอิปเทศะวิจินาจิตตวามินโทราจอมุนีโปรดให้ประโมคคลานะเรพุชิโนร เนรมิตรายเป็นนาคราชไปทรมาณพญานาคชื่อนันโทปนันทะผู้มีความรู้บิดมีฤทธิ์มากด้วยวิธีอันให้อุป,ปเทศแผงฤทธแก่พระเทระตันเตจะสาวาตุเตชยมังคานณี พอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธใจมงคลนั้นโุกาหาทิติพุชเคนาุทธาตหาท,างทังพระมังวิสุทธิจุติมีติปตาพิธานังยานากกเทนวิธินาจิตตวามุนินโทพร,ระจอมุนีได้ชน,นะพรมภูมีนามว่าท้าวกา ผู้มีฤทธิ์มีอันสำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณนันบริสุทธิ์มีมืออันท้าผู้ชมคือทิฏฐิที่ตนเธอผิดรึงรัดไว้แน่นแปนแล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนายานัานเปจะทราภวตุเตชยมังรานิ ขอายมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งระพุทธชจยามงคลนั้นเอตาปิพุทธชัยมังคละอาตากาทายโยวาจโนตินาติเนศรเตมตันทีอิตาวานะเมเาวิวิธานิจุปาตตวานิโมกังสุขังอติกเมยนารวตปัญโย นอราชนใดมีปัญญาไม่เกลียดขันสวดก็ดีระลึกก็ดีซึ่งพระพุทธชัยมงคลแต่คาถาแม่เหล่านี้ทุกทๆวันนอรชนนั้นพึงลาเสียไดย้ซึ่งอุปาจว่อันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นนเเตกถึงวิโมกขสิวาลาัย อันเป็นบรมาสุขแลมหาการุนิกนาทโทงผู้เป็นที่พึ่ง้องสัตว์ปรกะกอบแลรวยมหากาลุณาอิทายสัพ,พพานินพัพภูเลตวาปารามีสัพพ อย่างบารมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แกสัพสัตทั้งหลายตัดตัวสัมโพธิมุตตมังถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อนุดมเอเตนะศาจวาเจนะด้วยคำศาสตร์นี้โอตุเตชยมังทะลังขอใจมงคลจงมีแก่ท่าน

พระพุทธเจ้าทรงพระจนมานาคนโพเพลกึงความเป็นผู้ชนะแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอภิเศกแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงให้จเจริญความยินดีแก่พวกสากยราชว่าพระองค์ชนะมาน้าราาจิตบาลัง่านเป็นชัยมงคลเนื้อใบบัว คือปัจจพีเป็นประธานชั้นใดขอท่านจงเป็นผู้ชนะชนนั้นสุนากาตังสุมังกะลังสุปาปาตังสุหุติตังสุขนนสุมาหุตโตจะสุยิตังพระมจาริสุป,ปัทานที่นั่งสาตังายประพืชชอบในเวลาใดเวลานั้นชื่อว่าเฤกดี มงคลดีสว่างดีรุ่งดีแลงนาดีครูดีบูชาแล้วดีนายพรหมจารีบุคคลทั้งหลายกายกรรมมางกายกรมยกรมเป็นปัจักสิ้นส่วนเบื้องขวาวาจากรรมบางปทักทินางวาจีกรรมเป็นปัักสิ้นส่วนเบื้องขวา ปัตากินาโนกรรมมังมโนกรรมเป็นปทักสินส่วนเบื้องขวาปณิทิเตปัตากินาความปราถนาของท่านเป็นปทักสินส่วนเบื้องขวาปทากินานิกาตวานาศาสตังไรตักรรมมันเป็นปทักสินส่วนเบื้องขวาถ้าปันตาเตปทากิเน ย่อมได้ประโยชน์ทังายอันเป็นกระทักสิ้นส่วนเบื้องขวา